7 สาเหตุหลักที่ทำให้เกิดภาวะโลกร้อน การปล่อยก๊าซเรือนกระจก ก๊าซเรือนกระจก เช่น คาร์บอนไดออกไซด์ มีเทน และไนตรัสออกไซด์ ถูกปล่อยออกมาในปริมาณมากจากกิจกรรมของมนุษย์ เช่น การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล ถ่านหิน น้ำมัน และก๊าซธรรมชาติ เกษตรกรรม และการตัดไม้ทำลายป่า การเผาไหม้เชื้อเพลิงฟอสซิล การใช้เชื้อเพลิงฟอสซิลในการผลิตพลังงาน การขนส่ง และการผลิตสินค้าเป็นแหล่งสำคัญของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ การเกษตรและการเลี้ยงสัตว์ การปล่อยก๊าซมีเทนจากการเลี้ยงสัตว์ และการเลี้ยงสัตว์ทำให้เกิดการสะสมของก๊าซเรือนกระจกในชั้นบรรยากาศ การตัดไม้ทำลายป่า ป่าไม้ดูดซับก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากชั้นบรรยากาศ เมื่อป่าถูกทำลาย คาร์บอนไดออกไซด์ที่สะสมในต้นไม้จะถูกปล่อยออกสู่ชั้นบรรยากาศ อุตสาหกรรม กระบวนการทางอุตสาหกรรมอย่างเช่น การผลิตปูนซีเมนต์และเหล็กกล้า ปล่อยก๊าซเรือนกระจกในปริมาณมาก การเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดิน การแปลงพื้นที่ธรรมชาติให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรม หรือที่อยู่อาศัยทำให้สูญเสียการดูดซึมคาร์บอนไดออกไซด์ตามธรรมชาติ การใช้ทรัพยากรอย่างไม่ยั่งยืน การใช้ทรัพยากรธรรมชาติโดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น การใช้เชื้อเพลิง และการผลิตขยะพลาสติกเป็นต้น การแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนต้องได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนทั่วไป ในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้ยั่งยืนมากขึ้น